ออกรายการ TV ใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าเรามีสินค้าที่ขายติดตลาดในระดับหนึ่งละ แล้วอยากจะให้มัน mass มากขึ้น อยากให้คนรู้จักมากขึ้น เพื่อนๆคิดว่าจะใช้เงินในการออกรายการรายการหนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่ รายการอาจจะเป็นพวกรายการที่อยู่ในช่องข่าวเนาะสามห้าเจ็ดเก้านะครับผมแล้วก็พวกรายการวาไรตี้ต่างๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะขายเป็นครีม ขายเป็นเสื้อผ้า ขายเป็นสินค้าต่างๆเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าจะใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับหนึ่งรายการเนาะเวลาเราออกทีนึงเนี่ยเราก็จะออกอยู่ประมาณ on air นะครับผมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีโดยประมาณนะครับก็จะมีพิธีกรในการมาแนะนำสินค้าแล้วก็ตัวเราเองหรืออาจจะใช้ดารา เอาเฉพาะค่ารายการนะครับพี่แบงค์แชร์ให้ฟังเนาะค่ารายการเนี่ยถ้าหากว่าเป็น TV รายการที่อาจจะไม่ได้ดังมากนะครับเป็น TV รายการ local นิดนึงนะครับอาจจะอยู่ประมาณหลักหมื่นนะครับ ห้าหมื่น บาท อันนี้มีประมาณนี้นะครับผมรวมค่าถ่ายทำรวมไอ้นี่นะครับผมแต่ถ้าหากว่าเป็นรายการเริ่มดังขึ้นมาหน่อยนะครับอยู่ใน ช่องที่เรียกว่าเป็นช่องปกตินิดนึงนะครับผมก็จะอยู่ประมาณ สองแสน บาทต่อรายการนะครับต่อรายการ แต่ถ้าหากว่าเป็นรายการ prime time รายการที่แบบว่ามีคนดูเยอะมากๆนะครับผมอ่าเช่นรายการโหนกระแสอะไรแบบนี้นะครับก็จะแพงขึ้นมาอีกประมาณเท่าตัวหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ สี่แสน ถึง ห้าแสน บาทต่อการถ่ายครั้งหนึ่งนะครับผมทีนี้ อันนี้เนี่ยรวมทุกอย่างเลยไหมก็รวมเกือบทุกอย่างเลยนะครับผมยกเว้นอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่รวมก็คือค่าดาราที่มาออกด้วยถ้าหากว่าวันนี้เราเป็นตัวสินค้าแล้วมีพิธีกรอันนี้เราก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแต่ถ้าหากว่าเราต้องการมีดาราเพิ่มนะครับผมเข้ามาก็จะจ่ายค่าตัวดาราสมมุติว่ามีนางเอกคนดังมาเพิ่มนะครับก็อาจจะมีค่าตัวของนางเอกอีก สองแสน บาทนะครับเมื่อสักครู่นี้บอกว่ารายการดัง ห้าแสน บวกนางเอก สองแสน ก็อาจจะเป็นประมาณ เจ็ดแสน บาทนะครับถามว่าคุ้มค่าไหมเดี๋ยวพี่แบงค์ทำคลิปแยกให้ว่ามันคุ้มค่าหรือว่าไม่คุ้มค่าแต่ทีนี้ให้รู้ก่อนว่าราคาในการจ่ายค่าโฆษณาสำหรับออกรายการเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับผมก็คือ ห้าหมื่น หนึ่งแสน สองแสน แล้วก็แพงๆหน่อยก็เป็น สี่ห้าแสน ประมาณนี้ครับผมอยากรู้อะไรก็พิมพ์คอมเมนต์สอบถามกันได้ครับ